ข่าวด่วนประเด็นร้อนครับในวงการฟุตบอลนอกนะขณะนี้ครับก็คือการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าพวกเขาเนี่ยชนะฟ้องเรื่องของคดีการเปลี่ยนกฎ เอ พี ที นะครับ Associated Party Transaction ครับหรือว่าการทำธุรกรรมกับบุคคลหรือว่ากลุ่มคนเดียวกันนะครับซึ่งกฎนี้ครับพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆครับก็คือเรื่องของการทำกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาครับซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกกฎนี้ขึ้นมาครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการอัดฉีดเงินเข้าไปยังสโมสรโดยตรงครับเพราะว่าถ้าไม่มีกฎนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่กลุ่มเจ้าของทีมหรือว่าเจ้าของสโมสรครับจะใช้แบรนด์หรือว่าบริษัทในเครือของตัวเองครับเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับสโมสรของพวกเขาแล้วก็อัดฉีดเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้ครับซึ่งกฎนี้ก็สอดคล้องกับเรื่องของ เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู ครับของพรีเมียร์ลีกเช่นกันหรือว่า Fair Market Value ครับที่จะทำให้ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยรับสปอนเซอร์ในจำนวนเม็ดเงินที่เหมาะสมเท่านั้นครับซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าพวกเขาเนี่ยชนะฟ้องใน คดีนี้ครับพร้อมกับระบุว่าศาลตัดสินว่ากฎข้อนี้ครับถือว่าไม่เป็นไปตามกฎหมายของอังกฤษครับ อย่างไรก็ตามครับด้านพรีเมียร์ลีกเองก็ออกมาแถลงการณ์เช่นกันครับว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟ้องไปเนี่ย มันคือการเอากฎข้อนี้ออกไปทั้งข้อเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ศาลตัดสินออกมาครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นการเอ่อเอากฎข้อนี้ออกครับแต่เป็นเรื่องของประเด็นเล็กๆบางข้อครับ ซึ่งจากการรายงานครับก็คือมีแค่สองส่วนเล็กๆเท่านั้นครับที่ศาลรับฟ้องแล้วก็คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังครับ ซึ่งสิ่งสำคัญที่มาพร้อมกับการฟ้องแบบนี้ครับก็คือการที่สโมสรอื่นๆครับจะมามีส่วนร่วมครับซึ่งสโมสรที่ให้การหนุนหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีทั้งหมดสามสโมสรนะครับ ก็คือทางด้านเชลซีครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันครับซึ่งสามทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่มีปัญหาเรื่องกฎการเงินกันค่อนข้างเยอะนะครับส่วนอีกหกทีมครับที่ออกมางัดหลักฐานช่วยเหลือทางด้านพรีเมียร์ลีกครับก็ประกอบไปด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ไบรตันแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับส่วนสโมสรที่เหลือเนี่ยก็ถือว่ามีท่าทีค่อนข้างเป็นกลางครับบางทีมก็แค่ว่าโหวตสนับสนุนเรื่องกฎอันนี้แต่ว่าไม่ได้สนับสนุนพรีเมียร์ลีกหรือว่าไม่ได้สนับสนุนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ย้ำไว้อีกทีครับว่าการฟ้องร้องกันในครั้งนี้ครับรวมถึงคำตัดสินในครั้งนี้ครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดนตั้งข้อหาอยู่ครับเพราะว่าคดีพวกนั้นเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการปกปิดช่องทางการเงินแล้วก็ไม่ยอมส่งบัญชีตามที่พรีเมียร์ลีกร้องขอครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ